สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในช่องข่าวฮิตติดกระแสนะครับ วันนี้เช่นเคยครับนำสาระสำคัญมาเสนอ เช็คด่วนนะครับ ประกันสังคมจ่ายเงินเยียวยา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยลูกจ้างนายจ้างนะครับ นางสาวรัตดาแซ่ลีผู้อำนวยการสำนักงานสิทธิประโยชน์ ในฐานะรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวว่า สำนักงานประกันสังคมมีความพร้อมในการจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน เนื่องจากเหตุสุดวิสัยโดยคุณสมบัติ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ส่งเงินสมทบ หก เดือน ใน สิบห้า เดือน ผู้ประกันตนไม่ได้ทำงานหรือนายจ้างให้หยุด เนื่องจากต้องกักตัวหรือหน่วยงานรัฐมีคำสั่งให้ นายจ้างหยุดประกอบกิจการเป็นการชั่วคราวและลูกจ้างไม่ได้รับค่าจ้าง สิทธิที่ได้รับและข้อปฏิบัติ รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัย ในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างรายวัน ระยะเวลาไม่เกิน เก้าสิบ วัน ลูกจ้างผู้ประกันตนไม่ต้องขึ้นทะเบียนว่างงานกับสำนักงานจัดหางาน ให้ยื่นเฉพาะคำร้องขอรับประโยชน์ทดแทน ลูกจ้างดาวน์โหลดและกรอกข้อมูลในแบบฟอร์ม มสปส สอง ศูนย์ หนึ่ง ทับ เจ็ด บน ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นายจ้างไม่ต้องแจ้งลาออกหรือเลิกจ้าง แต่ให้ส่งหนังสือรับรองว่าลูกจ้างไม่ได้ทำงานกี่วัน เยียวยา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยลูกจ้างนายจ้าง นายจ้างบันทึกข้อมูลลูกจ้างส่งแบบและหนังสือรับรอง ไปยังหนังสือสำนักงานประกันสังคมพื้นที่ ในที่ตั้งของสถานที่ทำงาน ส่งไปรษณีย์วงเล็บลงทะเบียน ภายใน สาม วันทำการ แนบสำเนา สมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของลูกจ้างและหนังสือรับรองการหยุดงาน พร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ ไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานประกันสังคม ให้ดำเนินการผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้น สอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กด หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนหน้านี้นายทศพล กิตตวงศ์วิมานเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมพร้อมด้วยนายอภิชัย อลามศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนท์ตรวจเช็คความพร้อม การให้บริการตรวจคัดกรองให้กับผู้ประกันตนณลานอเนกประสงค์ เทศบาลเมืองพิมลราช ถนนบ้านกล้วยไทรน้อย ตำบลพิมลราช อำเภอ บางบัวทอง จังหวัดนนท์เช็คความพร้อมก่อนเปิด หน่วยบริการตรวจเชิงรุกแก่ ผู้ประกันตนในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคมนี้ ครับผมก็นับเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับ สามารถเข้าไปแจ้งนายจ้างนะครับ ไม่ต้องเข้าไปยื่นที่ประกันสังคมนะครับ สามารถแจ้งตามที่ทางเราแจ้งไปแล้วนะครับ วันนี้ช่องข่าวฮิตติดกระแสนะครับ ก็นำเรื่องราวดีๆมาฝากอย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดข่าวสำคัญก่อนใครนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อน พบกันใหม่ในข่าวครั้งถัดไป สวัสดีครับ